สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมีลูกไม้ใบไผ่มาตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้จะให้ไปที่กระถางละ 100 บาททุกกระถางเลยนะคะ ลูกไม้ใบไผ่วันนี้นะคะ ก็เลือกชมกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจกระถางที่เท่าไรจดไว้ได้เลยนะคะ ค่ะก็ค่าส่งจะอยู่ที่แบบ เหมาเหมา30 บาทนะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นใบไผ่ต้นที่1นะคะ จะออกสีแบบนี้ค่ะ สีขาวๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่1นี่ค่ะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ก็จะมีใบไผ่ออกสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบไทยด้วยนะคะ ก็ให้ไปรวมกันเลยนะคะ กระถางที่2ค่ะ100 บาท นี่นะคะก็สวยมากนะคะ100กระถางที่2ค่ะ กระถางที่3นะคะ100 บาท นี่ค่ะมีใบไผ่แล้วก็มีใบไทยด้วยนะคะ นี่ค่ะ100 บาทนะคะ กระถางที่3ค่ะ กระถางที่4นะคะ ใบไผ่นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่4นะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ กระถางที่5นะคะ นี่ค่ะ เป็นสีออกชมพูด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ สีสวยเลยนะคะ มีใบไทยด้วยนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ กระถางที่5นะคะ100 บาทคือคุ้มนะคะ ได้ทั้งใบไทยแล้วก็ใบไผ่ใบไผ่ค่อนข้างหายากนะคะ เลือกชมกันก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ กี่ต้นที่หนูที่ยังไงคะกี่ต้นก็ส่งนะคะ ส่งได้เลยสั่งได้เลยนะคะ กระถางที่6นะคะ6 100 บาทนะคะ เป็นใบไผ่สีออกใบหอกเอ้ย ยังไงนะคะ ออกทรงเนี่ยค่ะ ใบประมาณนี้นะคะ ใบไผ่ใบหอกมีลูกไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ100 บาทค่ะ กระถางที่6ค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่7นะคะ100 บาท เดี๋ยวหนูจะแหวกให้ดูใบไผ่นะคะ คือบางทีเขาจะอยู่รวมๆกันแบบนี้นะคะ เป็นฟอร์มกออยู่กับใบไทยนะคะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ใบไผ่อันนี้สวยนะคะ นี่ ในชมพูนะคะ ขอบเขียวนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ใบไผ่ก็ประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้นะคะ ก็ได้เป็นกอไปเลยนะคะ สวยดีนะคะ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ ใบไผ่นะคะ อันนี้กระถางที่7นะคะ นี่ค่ะ กระถางที่8บ้างนะคะ เป็นสีเข้มๆนะคะ เกือบโทนดำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มันอยู่รวมกับใบไทยด้วยนะคะ ก็ให้ไป100 บาทราคาแบบคุ้มมากนะคะ ได้นอกจากได้ใบไผ่ต้นเดียวแล้วยังมีใบไทยไปอีกเป็นกอเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระถางที่8นะคะ หนูจะให้ดูใบชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ใบไผ่เขาจะไปเป็นใบเล็กๆ ยาวๆแบบนี้นะคะ ก้านออกดำๆด้วยนะคะต้นนี้สวยค่ะ กระถางที่8นะคะ เดี๋ยวดึงใบออกก่อนนะคะ นี่ ใบล่างนะคะ ใบล่างบางทีมันก็จะทิ้งใบนะคะนี่ค่ะ กระถางที่9นะคะ กระถางที่9สวยอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีลูกไม้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีใบไผ่นะคะ กระถางละ100 บาททุกต้นเลยนะคะ อันนี้สวยค่ะ สีสวย สีแปลกนะคะ อันนี้รากทะลุแล้วนะคะ กระถางที่9ค่ะ อันนี้กระถางที่10นะคะ นี่ค่ะ เป็นใบยาวๆแบบนี้ด้วย แล้วก็มีใบไผ่ใบหอกนะคะ นี่ค่ะ คือนี่มีอยู่ในกระถางเลยนะคะ กระถางที่10นะคะ สวยนะคะอันนี้น่าจะกัดสีอีกนะคะนี่ค่ะ สีสวย อันนี้กระถางที่11นะคะ มีสีหวานๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทรงใบแบบอันนี้ออกแนวใบหอกนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยนะคะ กระถางที่11ค่ะ100 บาทนะคะ กระถางที่12นะคะ มีหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบก้านดำนะคะ ก้านดำใบออกเขียวๆนะคะ นี่ค่ะ ใบไผ่กระถางที่12นะคะเผื่อใครอยากสะสมหลายๆสีนะคะ อันนี้กระถางที่12จะออกเขียวนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่13เดี๋ยวให้ดูใบไผ่ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ สีประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีใบเปิดๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นเป็นกอกันอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กล้องหนูไม่ค่อยชัดเลยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่13ค่ะ สวยนะคะอันนี้ นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ในขาวนะคะ ออกเปิดชมพูนิดๆนะคะ สวยเลย กระถางที่14นะคะ อันนี้มีสีชมพูหวานๆแล้วก็นี่ค่ะ ใบไผ่นะคะ สีออกขาวๆนะคะ ก็โทนนี้เลยนะคะ เป็นกอนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ14นะคะ ใบไผ่จะหายากเนี่ยค่ะ แล้วก็มันจะใบดกนะคะ ใบไผ่ข้อดีของใบไผ่ แล้วก็อาจจะโตช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าใบดกดีนะคะ กระถางที่15นะคะ เป็นแนวใบหอกนะคะอันนี้ใบหอก ใบไผ่ใบหอกนะคะ15ค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ กระถางที่16นะคะ เป็นใบไผ่สีเขียวก้านดำนะคะ อันนี้นี่ค่ะ มีใบไทยมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่มีใบไผ่ติดทุกกระถางเลยนะคะ ใบไผ่แค่ใบไผ่ก็คุ้มแล้วนะคะ อันนี้กระถางที่16ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะ กระถางละ100 บาท วันนี้มีมา16กระถางนะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ มีหลากหลายสีนะคะ วันนี้ มีสีแปลกๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ ค่าส่ง30 บาทเหมาๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาต่ออีกนิดนึงนะคะ ไหนๆก็มาแล้วมันใกล้จะมืดแล้วนะคะ ก็จะมีลูกไม้นะคะ ต้นละ50 บาทเป็นใบไทยนะคะ ใบไทยส่วนใหญ่จะเป็นใบไทยมาด้วยนะคะ ก็จะรันเลขต่อไปเลยนะคะ ตั้งแต่กระถาง17ไปจะเป็นกระถางละ50 บาทนะคะ ถ้าเป็นใบไผ่จะกระถางละ100อันนี้กระถางที่17นะคะ50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นกระถางที่18นะคะ สะดือชมพูเม็ดสวยนะคะ เปิดๆนี่ค่ะ18นะคะ50 บาทค่ะ ฟอร์มกอ อันนี้น่าจะเป็นไม้กระสีนะคะ ทรงใบคล้ายๆพวกทศกัณฐ์นะคะ กระสีสวยนะคะ กระถางที่19นะคะ19 50 บาทค่ะ กระถางที่19นะคะ กระถางที่20นะคะ นี่ค่ะ ทรงใบสวยนะคะ นี่แล้วก็มีเปิดๆด้วยนะคะ20ค่ะ ฟอร์มกอ เคยติดด่างด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น่าจะหลุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่21นะคะ นี่ค่ะ เส้นใบสวยมากนะคะ21ฟอร์มกอนะคะ21 50 บาทค่ะ กระถางที่22นะคะ ราคา50 บาทค่ะ กระถางที่23นะคะ อันนี้กัดสีมาแล้วน่าจะสวยนะคะ นี่มีสีชมพูด้วยนะคะ20เท่าไหร่แล้วนะคะ23นะคะ กระถางที่24ค่ะ มีสีนี้นะคะ แล้วก็สีออกเนี่ยค่ะ ออกแดงๆนะคะ24ค่ะ กระถางที่25นะคะ นี่ค่ะ มี2ต้นคู่นะคะ25ค่ะ กระถางที่26ค่ะ เม็ดชมพูนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ50 บาทนะคะ ต้นคู่ด้วยนะคะนี้ กระถางที่27ค่ะ สีชมพูหวานๆนะคะ นี่ค่ะ27กระถางที่28นะคะ สวยมากนะคะ เปิดชมพูนี่ค่ะ ขอบใบสวยนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ28ค่ะ กระถางที่29นะคะ สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ มีลูกติดด้วยนะคะ29กระถางที่30ค่ะ ฟอร์มกอสวยมากนะคะนี้ นี่ค่ะ กระถางที่30รากทะลุทุกกระถางนะคะ นี่ค่ะ30ค่ะ อันนี้แน่นมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กระถางที่31นะคะ31 50 บาทนะคะ กระถางที่32ค่ะ50 บาทรากทะลุแล้วนะคะ32กระถางที่33มี2แบบใน1กระถางนะคะ สวยมากเลย33ค่ะ กระถางที่34นะคะ นี่ค่ะ โอ้อันนี้เม็ดสวยนะคะ นี่ค่ะ34นะคะ ฟอร์มกอเลยรากทะลุนะคะ34ค่ะ กระถางที่35ค่ะ อันนี้เป็นขาวเม็ดแดงนะคะ ทรงใบยาวๆนะคะ35ค่ะ กระถางที่36นะคะ ดูต้นที่โคนก่อนนะคะ นี่สีสวยมากนะคะ นี่ค่ะ36ค่ะ อันนี้กัดสีนะคะ นี่ค่ะ36 50 บาทค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่37นะคะ เม็ดสวยมาก37ค่ะ50 บาท กระถางที่38นะคะ นี่ค่ะ มีเปิดมีชมพู มีขาวนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก38ค่ะ กระถางที่39นะคะ นี่ค่ะ39สวยนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอนะคะ กระถางที่40นะคะ ตอนนี้มันเริ่มมืดๆแล้วนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะคะ40ค่ะ แล้วก็มีต้นนี้ด้วยนะคะกัดสีแล้วนะคะ คุ้มมากนะคะ อันนี้สวยนะคะ40รากยาวเฟื้อยแล้วนะคะ กระถางที่41นะคะ นี่ค่ะ50 บาทค่ะ41 กระถางที่42นะคะ42เป็นฟอร์ม2ต้นคู่นะคะ42นี่ค่ะสวยมาก กระถางที่43จะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะเม็ดขาวแอบติดด่างนิดนึงนะคะเป็นต้นคู่เหมือนกันค่ะ43กระถางที่44นะคะนี่ค่ะ44ค่ะ กระถางที่45นะคะกระดูกขาวนี่ค่ะอันนี้สีใบแปลกนะคะเปิดๆนะคะนี่ค่ะสีแปลกๆนะคะนี้สวยแน่เลยอันนี้นะคะ40อะไรนะคะ45ค่ะ กระถางที่46นะคะนี่ค่ะอันนี้สวยนะคะสีแบบบานเย็นนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ46ค่ะ กระถางที่47นะคะ47เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวย่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวหนูถอนให้นะคะ47ค่ะกระถางที่48นะคะสวยมากนะคะนี้48ค่ะสะดือชมพูขอบใบเหมือนเส้นตัดขอบเลยนะคะ48ค่ะกระถางที่49ค่ะนี่นะคะสองต้นคู่เหมือนกัน49ค่ะ กระถางสุดท้ายกระถางที่50นะคะนี่ค่ะชมพูขาวสวยมากนะคะแอบติดด่างด้วยนะคะ ก็วันนี้เย็นเลยนะคะแต่ว่าคลิปอาจจะลงตอนกลางวันนะคะเพราะว่าบางทีตัดไม่ทันนะคะก็วันนี้มีทั้งลูกไม้ใบไผ่นะคะต้นละ100บาทจะมีมาทั้งหมด16ต้นนะคะแล้วก็ หลังจากลูกไม้ใบไผ่ตั้งแต่17ถึง50จะเป็นลูกไม้50บาทนะคะใบไทยนะคะใบไทยใบยาวอะไรแบบนี้นะคะก็อยู่ที่50บาทค่าส่งก็อยู่ที่แบบ เหมาๆเลยนะคะ30บาทนะคะวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะกับ สวนสานิตบอนสีนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าสนใจต้นเดียวก็สั่งได้นะคะไม่ต้อง กลัวว่าเกรงใจว่าต้นเดียวไม่ส่งนะคะส่งปกติเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูพามาชมสวนอีกนะคะ ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะแต่กล้องก็เลยเบลอๆหน่อยนะคะ